ที่ฟุตบอลทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบ ก็ลงซ้อมหวังมีแต้มนัดสุดท้ายกับซีเรียครับ ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีลงฝึกซ้อม ก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีกลุ่ม ดี นัดที่ สาม ที่จะพบกับซีเรียนะครับซึ่งเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายรวมถึงแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมล่าสุดที่เจอกับเกาหลีใต้พงศกรสังขโสภากองกลางจากสโมสรราชบุรีก็บอกว่าเกมกับเกาหลีใต้พวกเขาเป็นทีมที่ดีและสร้างความแตกต่างในเรื่องของร่างกายความฟิตและสปีดบอลที่เขานั้นรักษามาตรฐานได้ตลอดทั้งเกม ส่วนตัวก็อยากได้สามคะแนนกลับเมืองไทยเพราะถึงระดับเอเชียแล้วก็อยากมีแต้มกลับไปบ้านเรานะครับทีมชาติไทยจะเจอกับซีเรียวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับอีกคู่ก็ญี่ปุ่นเจอกับเกาหลีใต้ในเวลาเดียวกันครับ ส่วนทางด้านฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับออกเดินทางไปนครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลหญิงรายการ Pink Ladies ครับระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์การเดินทางครั้งนี้ก็นำโดยฟูโตชิอิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมด้วยทีมงานสตาฟโค้ชและนักกีฬา ยี่สิบ คนก็บอกว่าสภาพทีมถือว่ามีความพร้อมส่วนเรื่องกฎระเบียบได้มีการพูดคุยกับนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครั้งนี้เราเดินทางไปถึงและวันต่อไปต้องลงแข่งขันก็ต้องเช็คสภาพร่างกายของผู้เล่นอีกครั้งนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากให้ทีมพัฒนาขึ้นมากกว่านี้ในส่วนของนักเตะที่ไม่ได้ติดทีมชุดนี้ก็อยากให้ทุกคนพัฒนาตัวเองต่อไปเพราะโอกาสในทีมชาติยังเปิดให้กับทุกคนที่มีความพร้อมที่สุดอยู่เสมอครับเป้าหมายในทัวร์นาเมนต์นี้อยากให้ผู้เล่นทุกคนได้รับประสบการณ์กับการแข่งขันในระดับนานาชาติเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่เราจะได้พัฒนาตัวเองและพัฒนาทีมให้มีความแข็งแกร่งต่อไปครับ